แปลงร่างเป็นยักษ์กับเรียนวิชาแปลงเพศ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับญาณทัศนะ ที่หลวงปู่สามารถอย่างรู้ได้อย่างเหลือเชื่อว่า ลูกศิษย์ของท่านไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร อย่างเรื่องของคุณยายทองสุขสำแดงปั้น ซึ่งท่านเป็นแม่ชีที่ทำวิชาปราบมารกับหลวงปู่ อีกทั้งยังเป็นมือเผยแผ่วิชาธรรมกายมือหนึ่งของหลวงปู่อีกด้วย เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องเกิดขึ้นหลังจากที่คุณยายทองสุขเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว และเริ่มเรียนวิชาธรรมกายกับหลวงปู่ใหม่ๆ ซึ่งคุณยายทองสุขถึงกับพูดว่า ช่วงนั้นมันช่างอยากรู้อยากเห็นไปเสียทั้งนั้น ด้วยความอยากรู้อยากลองของคุณยายทองสุขนี่เอง ท่านจึงมักแอบหลวงปู่ไปเที่ยวบ่อยๆ ซึ่งการไปเที่ยวของท่านก็ไม่ได้ใช้กายมนุษย์หยาบไปหรอก แต่ท่านไปด้วยสมาธิญาณของท่าน และปกปิดไม่ให้หลวงปู่รู้ เพราะกลัวหลวงปู่ดุหาว่าไม่ตั้งใจแก้ทุกข์ภัยมนุษย์ ในขณะที่อยู่เวรในโรงงานทำวิชา แต่ที่ไหนได้ แม้คุณยายทองสุข จะแอบไปอย่างแนบเนียนมากขนาดไหน หลวงปู่ก็จับได้ทุกที เพราะหลวงปู่สามารถรู้ได้ด้วยญาณทัศนะของท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ช่วงนั้นหลวงปู่ท่านกำลังคิดจะสร้างโรงเรียนพระปริยัติ ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ทำให้คุณยายทองสุขเป็นกังวลแทนหลวงปู่ว่า จะไปหาเงินมาจากไหน แต่หลวงปู่ท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกไอ้สุข โคตรทองยังมีอยู่ เองยังไม่เคยเห็น พอหลวงปู่พูดประโยคนี้ออกมาเท่านั้นเอง คุณยายทองสุขก็อยากรู้อยากเห็นขึ้นมาอย่างแรงว่า โคตรทองอยู่ที่ไหน หน้าตาเป็นยังไง จากนั้นท่านก็ไม่รอช้า รีบไปตามหาโคตรทองในสมาธิญาณของท่านอยู่หลายครั้ง แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนสุดท้ายท่านก็หมดปัญญา จึงแอบไปถามม้าแก้ว ถึงได้รู้ว่าโคตรทองอยู่ในถ้ำทางทิศตะวันออก จากนั้นคุณยายทองสุขก็ให้ม้าแก้วช่วยพาไปหาถ้ำของยักษ์ แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอสักที แต่สิ่งที่เจอก็คือ พระภูมิเจ้าที่ที่ขี่เสือ คุณยายทองสุขท่านก็เลยถามพระภูมิว่า ถ้ำที่มีโคตรทองอยู่ตรงไหน ซึ่งพอพระภูมิเจ้าที่ท่านชี้ทางให้ คุณยายทองสุขก็ไม่รอช้า รีบขี่ม้าแก้วเหาะไปตามทางนั้น และทันใดนั้นเอง ท่านก็ได้มาเจอปากถ้ำยักษ์จนได้ จากนั้นท่านก็รอให้ยักษ์หน้าโฉดสองตน เดินออกไปที่อื่นก่อน และพอยักษ์ออกไปแล้ว ท่านก็ฉวยโอกาสเข้าไปผลักประตู เพื่อจะบุกเข้าไปในถ้ำทันที แต่อนิจจาโชคไม่เข้าข้าง เนื่องจากประตูล็อก แต่จู่ๆก็มีเสียงลิงจ๋อโผล่มาจากไหนก็ไม่ทราบ คุณยายทองสุขก็เลยถามลิงจ๋อตัวนั้นว่า กุญแจอยู่ที่ไหน ช่วยหยิบให้หน่อยเถอะพ่อลิง และพอเจ้าลิงเอากุญแจมาให้ ท่านก็เลยไขบุกเข้าไปในถ้ำนั้นได้ โดยเดินเข้าไปถึงถ้ำในชั้นที่สาม และทันใดนั้นเอง ท่านก็ไปเจอที่เก็บโคตรทองจริงๆ ซึ่งโคตรทองก้อนนี้ใหญ่โคตรโคตรใหญ่ขนาดเท่าสุ่มไก่ และรอบๆโคตรทองนั้น ก็รายล้อมไปด้วยทองก้อนขนาดเท่าบาทบ้าง ขนาดเท่าขันบ้าง ขนาดเท่ากำปั้นบ้าง เรียงรายกันอย่างมากมาย โดยแข่งกันเปล่งประกายแวววับจับตา จนสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคุณยายทองสุขแบบสุดๆ และเป็นที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ แต่ละก้อนจะมีชื่อติดอยู่ทั้งหมด แต่เนื่องจากคุณยายทองสุขท่านอ่านหนังสือไม่ออก ท่านจึงไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจ หยิบทองขึ้นมาพิจารณา พร้อมกับปิ๊งไอเดียขึ้นมาแบบฉุกละหุกว่า ทองนี้อยู่ที่นี่เฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ ควรจะเอาไปขาย เพื่อเอาเงินมาช่วยหลวงพ่อวัดปากน้ำสร้างโรงเรียน และเมื่อคิดดังนั้น คุณยายทองสุขก็ไม่รอช้า ตะโกนถามขึ้นมาทันทีว่า ทองของใคร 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 ซึ่งท่านก็ตะโกนถามถึงสามครั้ง เมื่อไม่มีเสียงตอบ ท่านจึงทำการอุกอาจหยิบทองก้อนที่พอเหมาะ ขนาดเท่าขันล้างหน้า ที่ท่านคิดว่าหากขายแล้วจะพอเอามาสร้างโรงเรียน จากนั้นก็ออกมาจากถ้ำเพื่อขี่ม้าแก้วเหาะกลับไป แต่เรื่องมันไม่ happy ending อย่างนั้นหรอก เพราะจู่ๆก็มีเสียงยักษ์ตะโกนโวยวายไล่หลังมาว่า ขโมย ขโมย หยุดก่อน จากนั้นก็เกิดการถกเถียงกันยกใหญ่ โดยคุณยายทองสุขท่านก็ตอบปฏิเสธไปว่า ฉันไม่ได้ขโมยนะ เพราะฉันตะโกนถามแล้วไม่เห็นมีใครเป็นเจ้าของ ก็เลยจะเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาสร้างโรงเรียนกับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ซึ่งยักษ์ก็ตอบว่า ก้อนนี้มันไม่ใช่ก้อนที่จะเอาไปทำบุญกับหลวงพ่อ เขามีชื่อติดไว้ไม่เห็นหรือ คุณยายทองสุขท่านจึงบอกว่า ก็ฉันอ่านไม่ออกนี่ ยักษ์ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับว่า ฉันต้องรักษาทองพวกนี้ไว้ เพื่อรอเจ้าของ เพราะทองเหล่านี้เป็นทองที่เกิดขึ้นเนื่องจากผู้ใจบุญ เขาทำบุญสั่งสมเอาไว้ ทีละเล็กละน้อย ขณะที่กำลังเถียงกันอยู่นั่นเอง จู่ๆก็มียักษ์ตัวใหญ่หน้าโฉดรุ่นเดอะที่เป็นหัวหน้ายักษ์วิ่งไล่ตามมา แล้วก็ตะโกนลั่นว่า เอาให้ตายเลย เอาให้ตายเลย จากนั้นก็วิ่งเอาตะบองไล่ฟาดคุณยายทองสุขและม้าแก้วจนทองในมือคุณยายทองสุขกระเด็นหลุดจากมือ และทันใดนั้นเองขณะที่คุณยายทองสุข กำลังโดนตะบองยักษ์ไล่ฟาด ก็มีเสียงดังลั่นที่ทรงพลานุภาพแบบสุดๆจากไหนก็ไม่ทราบตะโกนขึ้นมาว่าหยุด และด้วยเสียงนี้ทำให้ยักษ์หยุดฟาดทันที จากนั้นคุณยายทองสุขก็รีบขี่ม้าแก้วกลับเข้าร่างที่อยู่ในท่าสมาธิอย่างบัดดลทันใดนั้นเองอยู่ๆหลวงปู่ท่านก็ดุขึ้นขณะที่นั่งทำวิชาว่า ไอ้สุขเองไปไหนมา เองชักจะเหลวไหลมากไปแล้วนะ ไปลักทองเข้ามาเองคิดว่าพ่อไม่รู้หรือ เจ้าของเข้ามาฟ้อง นี่ถ้าพ่อไม่ช่วยไว้ป่านนี้เองหัวบี้แบนไปแล้วซุกซนไม่เข้าเรื่อง และจากการที่คุณยายทองสุขโดนหลวงปู่ดุเสียยกใหญ่ บวกกับความรู้สึกเจ็บใจที่ยักษ์มาฟ้อง หนำซ้ำยังพลาดท่าโดนยักษ์ไล่ฟาดมาเสียสะบักสะบอมถึงเพียงนี้ ท่านจึงคิดว่า จะแอบหลวงปู่กลับไปจัดการกับยักษ์ใหม่ แต่คราวนี้คุณยายทองสุขท่านไปโดยไม่ใช้กายละเอียดที่เป็นร่างมนุษย์เหมือนครั้งก่อน เพราะม้าแก้วนำเสนอท่านว่า ให้แปลงเป็นยักษ์จะได้ดูโหดโหด หรือดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย จะได้สู้กับเขาได้ จากนั้นท่านก็นึกแปลงร่างอยู่หลายครั้งแต่ก็ยังไม่น่ากลัวสักทีเพราะก่อนแปลงท่านไปนึกมโนภาพเป็นยักษ์ที่อยู่ในหนังสือพรหมชาติ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายท่านก็เปลี่ยนมานึกถึงภาพยักษ์จอมโหดตัวที่ไล่ตะเพิดเอาตะบองฟาดท่านมา พอนึกเสร็จ ทันใดนั้นกายละเอียดของคุณยายทองสุขก็เปลี่ยนเป็นยักษ์ผู้ชาย หน้าตาโหดโฉดเหี้ยมทันที จากนั้นท่านก็ขี่ม้าแก้วเหาะไปยังปากถ้ำที่เป็นเป้าหมายเมื่อไปถึงก็ไม่รอช้ารีบยกตะบองเคาะประตูถ้ำดังตูมตูมโดยท่านคิดในใจว่า ถ้าเจ้ายักษ์ตัวที่ไล่ฟาดเราเปิดประตูออกมา เราจะเอาตะบองที่ถืออยู่ในมือฟาดเพื่อแก้แค้นทันทีแต่ก็ผิดคาด เพราะผู้ที่เปิดประตูกลับเป็นภรรยาแสนสวยของยักษ์ที่กำลังอุ้มลูกยักษ์ผู้น่ารักน่าเอ็นดูออกมาพร้อมกับแสดงอาการดีใจ แล้วบอกลูกที่อุ้มอยู่ว่า ลูกจ๊ะ พ่อหนูกลับมาแล้วพ่อหนูกลับมาแล้ว และเพื่อให้แนบเนียน คุณยายทองสุขจึงสวมรอยทำตัวประดุจเป็นสามีของนางยักษ์ไปจริงๆและด้วยกิริยาท่าทางอันแสนอบอุ่นของนางยักษ์ที่คอยปรนนิบัติเอาอกเอาใจคุณยายทองสุขเป็นอย่างดีนี้เอง ก็เลยทำให้ท่านเกิดรู้สึกหวั่นไหว นึกหลงรักนางยักษ์ขึ้นมาแบบนิดๆแต่เนื่องด้วยภารกิจที่เป็นเป้าหมายหลักที่อยู่ในใจท่านก็เลยใช้กุศโลบายพูดให้นางยักษ์พาไปดูที่เก็บโคตรทองและก็ถามถึงความเป็นมาของทองทั้งหมด ซึ่งสรุปได้ว่า โคตรทองอันใหญ่สุดนั้นเป็นของหลวงปู่วัดปากน้ำคือเมื่อชาติก่อนๆท่านเคยทำบุญเป็นจำนวนมากไว้กับลูกศิษย์ซึ่งพอรวมๆกันเข้าก็กลายเป็นทองก้อนใหญ่ คือเมื่อท่านทำบุญแล้วสายสมบัติเก่า ก็จะไปเชื่อมกับสายสมบัติใหม่ ซึ่งคนที่มาช่วยหลวงปู่ท่านทำบุญก็จะรวยขึ้นมีเงินทำบุญต่อไปอีก ขณะที่กำลังถามถึงความเป็นมาเรื่องทองอย่างเพลิดเพลินอยู่นั่นเองก็มีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นอีกจนได้เพราะอยู่ๆม้าแก้วที่รออยู่หน้าถ้ำก็ร้องดังขึ้น และด้วยเสียงนี้คุณยายทองสุข จึงรีบขอนางยักษ์ออกไปดูหน้าถ้ำเพียงลำพังซึ่งก็ปรากฏว่ายักษ์ผู้เป็นสามีตัวจริงและเพื่อนยักษ์ สามถึงสี่ ตนได้แห่กันกลับมาแล้ว เมื่อคุณยายทองสุขเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบกระโดดขี่ม้าแก้วและเหาะกลับด่วนที่สุดพร้อมกับยังรู้สึกผูกพันอาลัยอาวรณ์นางยักษ์และลูกน้อยประดุจการจากภรรยาของตัวเองมาจริงๆซึ่งพอกลับมาถึงหลวงปู่ท่านก็รู้ในที่ จึงรีบดุขึ้นทันทีว่าไอ้สุขเอาอีกแล้วเอ็งไปเป็นชู้กับเมียเข้ามาหรือ คุณยายทองสุขจึงรีบแก้ตัวด้วยเสียงอ้ำอึ้งว่าเปล่าเจ้าค่ะลูกเปล่าจริงๆจากนั้นหลวงปู่ท่านก็หัวเราะและนึกสนุกถามขึ้นใหม่ว่าไอ้สุขเอ็งอยากเป็นผู้ชายไหมล่ะ คุณยายทองสุขรีบตอบด้วยความดีใจว่า อยากเจ้าค่ะ ลูกอยากเป็นผู้ชายเจ้าค่ะจากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้เข้าที่สาวไปหาเหตุจนเจอเครื่องที่ทำให้กลายเป็นผู้หญิง แล้วท่านก็บอกวิธีการในการแปลงเพศว่า งั้นเองเดินเครื่องเข้าสิไอสุขเก็บให้หมดเลย คือถ้าเข้าถึงพระธรรมกายแล้วได้ศึกษาวิชาธรรมกายจะเห็นว่าเครื่องที่ทำให้เป็นผู้หญิงอย่างหนึ่ง เครื่องที่ทำให้เป็นผู้ชายอย่างหนึ่ง เครื่องจะหมุนไปคนละอย่าง โดยรอบของการหมุนจะไม่เท่ากัน จากนั้นคุณยายทองสุข ก็เดินเครื่องกลับให้กลายเป็นผู้ชาย ซึ่งท่านทำนานอยู่ถึงสามเดือน ในระหว่างนั้น หลวงปู่ก็จะคอยถามอยู่เสมอว่า ไอ้สุข เปลี่ยนหรือยังวะ และพอใกล้ๆจะสำเร็จคุณยายทองสุขก็บอกหลวงปู่ว่าเกือบแล้วเจ้าค่ะ จนในที่สุดรุ่งเช้าวันหนึ่ง คุณยายทองสุขก็รีบมาเล่าให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ฟังว่า อีก้างเอ้ย กูเป็นอยู่คืนหนึ่งว่ะเป็นจริงๆแต่กูไม่คุ้น กูเลยทำกลับมาเหมือนเดิม นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของวิชาธรรมกายที่หลวงปู่ท่านสอนคุณยายทองสุข อีกทั้งวิชาอื่นๆที่คุณยายทองสุขเรียนมาจากหลวงปู่นั้น ไม่ว่าจะเป็นการทำวิชาปราบมาร การไปนรกสวรรค์ วิชาแปลงเพศ การแปลงร่างเป็นยักษ์ ดับดาว ทำจันทรคราส ก็เลยทำให้คุณยายทองสุข ถึงกับพูดเอาไว้ว่า เกิดมาชาตินี้ จะหาครูบาอาจารย์ได้อย่างเจ้าคุณหลวงพ่อไม่มีอีกแล้ว ท่านเป็นสงฆ์ที่เหนือธรรมดา เพราะท่านสามารถนับเมล็ดทรายได้ สามารถเดินฌานสมาบัติในเม็ดทราย เดินฌานสมาบัติในกระจก เดินฌานสมาบัติในหิน เข้านิโรธแทรกในหินได้ นับเม็ดฝนที่ตกลงมาในอากาศได้ ซึ่งครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาเหล่านี้ได้ ก็เห็นจะไม่มีอีกแล้ว ในทั่วราชอาณาจักรไทย คงไม่มีพระสงฆ์องค์ใดที่จะสั่งสอนวิชาเหล่านี้ได้ จะให้ไปเรียนที่อินเดีย พม่า หรือเขมร ก็ไม่มี อีกทั้งคุณยายทองสุขยังเล่าอีกว่า ท่านได้เห็นปาฏิหาริย์หลวงปู่ด้วยตาเนื้อแบบจะๆในครั้งที่ฝนตก ซึ่งท่านเล่าว่า ในวันที่ฝนตก เจ้าคุณพ่อท่านยืนกวาดเม็ดฝนอยู่ในกุฏิ โดยเท้าของท่านยืนอยู่บนดอกบัวข้างละดอก อีกทั้งยังมีรัศมีสว่างลุกโชติช่วง น่าอัศจรรย์มาก